สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมมาบอกกับช่องชิต เมืองอาจ ชาแนล นะครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว งวดสีมาเนี่ยครับมาแล้วครับพี่น้อง อิหล่าน้อยเฮาไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ครับพี่น้อง ได้ตัวใดครับได้ตัวใดเดี๋ยวสิเดี๋ยวผมก็สิบอกครับพี่น้อง ก่อนสิบอกกะ ฝาก เพลงพี่แม่นมานี่วันนี้ครับ ซิงเกิล วันที่ยี่สิบห้ามันสิปล่อยแล้วครับพี่น้องปล่อยแล้ววันที่ห้า เอ็ม วี มาแล้ว มื้อนี้เพิ่นก็ ปล่อย teaser มาแล้วครับพี่น้อง teaser มื้อนี้ เพลงเมา คนเมาก็มีหัวใจเนาะครับพี่น้อง ฝากไว้ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้อง ถือว่าผมก็เป็นช่องพันธมิตรนะครับ มีหยังก็ซอยๆซอยๆโฆษณาครับพี่น้อง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะผมเป็น เอฟ ซี เพิ่นเนาะ เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ก็ กลุ่มปิดมาแล้วครับพี่น้องกลุ่มปิดมาแล้ว กลุ่มปิดวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่สามครับพี่น้อง หกถึงสามยี่สิบหกถึงสาม เก้ามื้อครับเก้ามื้อ ก็ร้อยบาทกับก็ร้อยก็ร้อยบาทครับพี่น้อง ตกมื้อละร้อยครับพี่น้อง พวกเขามาเรียง เลขเขานะครับพี่น้อง โย่แห้งครับพี่น้องเดี๋ยวเจ้ามือมันได้ยิน <laughs> เดี๋ยวเจ้ามือได้ยินสิอันก่อนครับพี่น้อง ผมก็เลยรีบพามาบอก พี่น้องนะครับ กับ มื้อนี้อิหล่าก็ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่เนาะครับไปกับพ่อเอกแม่แม่หน่อยคือเก่าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าอิหล่านี่บ่ได้ ล้วงไหดอกมื้อนี้ อิหล่าจุดธูปมื้อนี้ แม่หน่อยเป็นคนล้วงล้วงไหมื้อนี้ครับพี่น้อง แม่หน่อย ล้วงไหได้ตัวใด แม่หน่อยล้วงได้ สี่เก้าแปดครับพี่น้องสี่เก้าแปดจะบอกแห้งครับจะบอกดังเดี๋ยวเจ้ามือได้ยิน กับ สองตัวแล้วครับ สามสองครับพี่น้องสามสอง <laughs> บอกแห้งบอกแห้ง ก็ ไอ้อีหลาก็ได้ไปจุดธูปนะครับ จุดธูป จุดธูปก็ได้ เลขจุดธูปเลขได้เลขสามตัวนะครับพี่น้อง สามตัวก็มี หนึ่งเจ็ดสามครับพี่น้อง หนึ่งเจ็ดสาม ไผมักก็ตามเลยครับพี่น้อง หนึ่งเจ็ดสาม ธูปอีหลาจุดครับ ทุกเทื่อนี่อีอีหลาเฮาสิบ่บ่จุดธูปเลยครับพี่น้อง มามื้อนี้คิดจั่งใดบ่อยากจุดธูป จุดแล้วก็นั่งเฝ้าเลยครับพี่น้อง นั่งเฝ้าอยู่หั่นล่ะ ก็ ก็ซื้อแล้วก็อย่าซื้อหลายครับพี่น้อง ซื้อพอได้ฟังนำ นำบ้านนำเมืองเพิ่นเนาะ ซื้อก็ซื้อพอได้ฟังนำเพิ่น ก็ มื้อนี้อีหล่าเฮาก็ เล่นอยู่ไอ้ อำเภอ อุทุมพรพิสัยเนาะครับพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเขาครับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิมื้ออื่นคิวงานก็ไป เล่นอยู่ขอนแก่นครับพี่น้อง ขอนแก่น ขอนแก่น แล้วก็ ใกล้ๆ ก็สิ ลงไปกรุงเทพครับพี่น้อง ผมก็สิถ่ายอยู่อยู่อยู่พี้ล่ะครับ อยู่ กรุงเทพปริมณฑลนี่ครับ สมุทรสมุทรปราการครับ ผมก็สิ มีโอกาสได้ไปถ่ายน้องเนาะครับพี่น้อง ถ้ามาแถว โซนสมุทรปราการเนาะครับ ก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้ชิต เมืองอาจ ชาแนล ด้วยนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ที่สำคัญก็กดถูกใจให้นะครับปรบมือ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ คลิปผมเฮ็ด เฮ็ดแต่ละคลิปก็หลักสิบหลักร้อยครับพี่น้องซอยๆแหน่ครับ ถือว่าเป็นช่องพันธมิตรนะครับ ช่อง สนับสนุนสาวน้อยเพชรแพงเนาะครับสนับสนุนอีอีหล่าน้อยอุ้งอิ๋งเฮา ฝากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหล่า ซอยผลักดันให้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ ยังบ่ทันผ่าน กฎของ YouTube ครับพี่น้อง ซอยดันให้ผ่านให้เด้อครับ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งเห็นคลิปก็พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปของไอ้ พ่อกานต์ชัยนะครับ กานต์ชัยลำเพลิน Official ครับ เป็นเน็ต ถ่ายคลิปไว้อยู่ครับ ครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับฮักแพงแบ่งปันเนาะครับ ฝากช่องน้อยๆนี่เด้อครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮาเนี่ย ผมก็เป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยมาตั้งแต่มื้อแรกครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวยงนะครับพี่น้อง ครับฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปัน ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ